โอ้โห ชัดขนาดนี้พี่ยังไม่รู้อีกเหรอว่าหนูคิดยังไง โอเค หนูอ่อยพี่ แต่ชัดเจนขนาดนี้ไม่ใช่แค่อ่อยแล้ว เขาเรียกว่าเอาจริง เผื่อว่าหนุ่มๆยังไม่รู้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาบอกให้หนุ่มๆได้รู้ แบบชัดเจนแจ่มแจ้ง ส่องเจ็ดภาษากายของผู้หญิงที่บอกให้รู้ว่าสนใจไม่ใช่แค่อ่อย แต่เอาจริง จำแล้วนำไปสังเกตดู ไม่แน่นะ ผู้หญิงที่อยู่ข้างๆหนุ่มๆ เธออาจจะแสดงท่าทางแบบนี้ เพื่อบอกเป็นนัยๆว่ากำลังสนใจคุณอยู่ก็เป็นได้ เอาอย่างนี้เราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่า ว่าภาษากายแบบไหนที่สาวๆชอบแสดงออกให้หนุ่มๆได้เห็นบ้าง ไป checklist กันเลย หนึ่ง แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ อันนี้คือเรื่องจริง มันจะแตกต่างกับการส่งสายตาปิ๊งๆให้ผู้นะ อันนั้นคือขั้นที่ความสัมพันธ์ไปไกลแล้วไง แต่ขั้นเริ่มต้นมันต้องแอบมองก่อน เวลาสาวๆแอบชอบใคร หรือสนใจใครเป็นพิเศษ เขาคนนั้นจะอยู่ในสายตาตลอด ขอให้ได้มองได้ส่องเขาสักหน่อยเถอะ ไกลๆก็ยังดี มันมีความสุขนะ มองไปยิ้มไป ใจชื่นบานสุดๆ เราเชื่อว่าผู้หญิงทุกคนเป็น เวลาที่กำลังมองผู้ชายที่เราสนใจอยู่ แล้วพอเขารู้สึกตัวหันมามอง เราก็แกล้งทำเป็นมองไปทางอื่น อาการพิรุธนี่มาเต็มเลย แรกๆหนุ่มๆอาจจะรู้สึกแปลกๆหน่อย แต่ถ้าคุณลองสังเกตดีๆ แล้วคุณจะรู้ว่าเธอกำลังสนใจคุณอยู่ หากมีจังหวะที่พวกคุณได้สบตากันแบบจังๆ คุณจะเห็นอาการเขินแก้มแดงของสาวๆแน่นอน ถ้าเธอคนนั้นแอบชอบคุณจริงๆ สอง มีของขวัญเล็กๆน้อยๆมาให้เสมอ ขอพูดตรงนี้เลยว่า ถ้าคุณหนุ่มๆคนไหนได้รับของขวัญเล็กๆน้อยๆ หรือมีผู้หญิงคนหนึ่งมักทำอะไรให้ หรือซื้อของมาให้บ่อยๆ ฟันธงเลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เธอคนนั้นกำลังสนใจคุณอยู่ เธออาจจะไม่ได้พูดออกมาหรอกนะว่า ฉันชอบคุณ แต่การที่เธอมีของมาให้คุณบ่อยๆ ใส่ใจว่าคุณชอบอะไร ไม่ชอบอะไร แล้วมักจะทำนั่นนี่ หานี่นั่นมาให้ แบบนี้มันก็ชัดอยู่แล้ว ว่าเธอรู้สึกยังไงกับคุณ นี่ไม่ใช่แค่อ่อยแล้วนะ แต่เป็นการบ่งบอกอย่างชัดเจนว่า คุณคือคนที่ฉันกำลังแอบชอบอยู่ ไม่งั้นก็คงไม่ทำอะไรแบบนี้ให้หรอก สาม เวลาที่คุณเข้าใกล้ เธอจะรู้สึกเขินและทำตัวไม่ถูก ภาษากายนี้ก็ถือว่าแสดงออกชัดอยู่นะ คาดว่าหนุ่มๆก็น่าจะดูออกแหละ แต่เอางี้เผื่อคุณผู้ชายสายบื้อ เราจะบอกให้ว่ามันเป็นยังไง คือปกติเวลาผู้หญิงอยู่ใกล้ๆกับคนที่สนใจหรือแอบชอบ มันจะเกิดอาการทำตัวไม่ถูก พูดง่ายๆก็เขินนั่นแหละ บางคนมืออยู่ไม่สุข เดี๋ยวสะบัดผมจับผมมาม้วน บางคนหน้าแดง พูดเสียงสั่น ใจเต้น บางคนเอาแต่อมยิ้ม ซึ่งอาการแบบนี้เป็นภาษากายที่แสดงออกมาให้เห็นได้ชัดมาก เวลาที่สาวๆอยู่ใกล้กับคนที่สนใจ แม้จะเก็บอาการแค่ไหนก็ยังดูออกง่ายอยู่ดี เพราะงั้นถ้าคุณสังเกตภาษากายอื่นๆของสาวๆไม่ออก ลองสังเกตภาษากายในข้อนี้ดู รับรองว่ารู้เลย สี่ เธอมักจะให้ความสนใจเรื่องของคุณอยู่เสมอ เขาเรียกว่าเก็บรายละเอียด สำหรับผู้หญิงถ้าได้ตกหลุมรักใครแล้ว ผู้ชายคนนั้นจะอยู่ในสายตาของเธอเสมอ ทุกความสนใจไม่มีให้ใคร มีให้แค่เธอคนเดียว คุณผู้ชายครับ เวลาคุณเจอผู้หญิงที่ดูแลคุณดี ไม่ว่าจะเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับคุณ เธอคนนั้นจะสนใจและใส่ใจเป็นพิเศษ โปรดจงคิดให้ลึกๆว่า เธอคนนั้นกำลังสนใจคุณอยู่แน่ๆ แม้เธอจะไม่พูดออกมานะว่า สนใจคุณอยู่หรือเปล่า แต่ถ้าเธอชอบที่จะมองหน้าคุณ ชอบที่จะไปไหนมาไหนกับคุณ ขำมุกฝืดๆของคุณ เป็นคนเดียวที่รับฟังและมองเห็นบางสิ่งที่เปลี่ยนไปของคุณ นั่นแปลว่าเธอกำลังสนใจคุณอยู่มากๆ ฟังนะ ไม่มีผู้หญิงคนไหนใส่ใจ รับฟัง หรือแคร์ผู้ชายคนไหนมากๆหรอก ถ้าเขาคนนั้นไม่ใช่คนที่เธอสนใจอยู่ เพราะงั้นถ้าคุณเจอผู้หญิงแบบที่เราเอ่ยมา โปรดจำไว้ เธออาจจะกำลังสนใจคุณอยู่ก็ได้ ห้า ป้วนเปี้ยนอยู่รอบตัวไม่ห่าง เวลาเราแอบชอบใครสักคน เราก็จะพยายามเข้าไปป้วนเปี้ยนอยู่รอบๆตัวเขา เดี๋ยวเดินผ่าน เดี๋ยวไปนั่งโต๊ะข้างๆ ทำยังไงก็ได้ให้เขาสามารถสังเกตเห็นเราได้ เข้าใจใช่ไหม ภาษากายนี้จะคล้ายๆกัน ทั้งผู้ชายและผู้หญิง แต่จะแตกต่างกันตรงที่ ผู้ชายจะกล้าเข้าหาผู้หญิงมากกว่า ส่วนผู้หญิงจะขอสังเกตการดูก่อน ไว้แน่ใจแล้วค่อยบุกเข้าใส่ แล้วการไปป้วนเปี้ยน ไม่ใช่แค่เดินผ่านหรือนั่งใกล้ๆแล้วจบนะครับ แต่รวมไปถึงการส่งยิ้มเขินๆ ส่งสายตาหวานๆ หรือทำท่าทางเหนียมอายเบาๆ ให้เขาได้เห็นด้วย คือถ้าแค่เดินผ่านเฉยๆ ผู้ชายก็ดูไม่ออกสิ ถูกไหม ฉะนั้นมันต้องมีการส่งสัญญาณนิดๆ ให้ผู้ชายรู้ตัวว่า เออ ฉันกำลังสนใจคุณอยู่นะ พอเขาเริ่มสังเกตเห็นหรือจำเธอได้ ทีนี้แหละ สเต็ปต่อไปเข้าไปทักทายได้เลย หก ส่งสัมผัสที่อ่อนโยนมาให้เป็นประจำ ถ้ามันเริ่มใกล้ชิดกันมากขึ้น หรือถ้าอยากรู้ว่าผู้หญิงที่อยู่ข้างๆคนนี้สนใจเราไหม ลองสังเกตภาษากายนี่เลย ถ้าเธอเริ่มที่จะสนใจคุณ เธอจะพยายามหาจังหวะแตะเนื้อต้องตัวคุณ จะเรียกว่าแอบแตะอังคุณเบาๆก็ได้ แต่ต้องดูให้ชัดว่าผู้หญิงคนนั้นทำบ่อยแค่ไหน ถึงจะฟันธงได้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ อาจจะไม่ถึงกับกอดจูบ แต่ก็จะมีบ้างที่จับมือ เล่นมือ เล่นผม แตะนั่น แตะนี่ นิดๆหน่อยๆ พอให้หัวใจมันกระชุ่มกระชวย วิธีเข้าใกล้ไม่ได้มาแบบประชิดตัวแบบโจ่งแจ้ง แต่เธอจะตีเนียนทำให้เป็นเรื่องไม่ได้ตั้งใจบ้าง หรือบังเอิญบ้าง จนบางทีคุณอาจจะดูไม่ออกเลยก็ได้ว่าสาวๆกำลังแตะอังอยู่ ซึ่งในช่วงแรกๆ จุดที่เธอจะสัมผัสคุณก็คงเป็นที่แขนไหล่หรือเล่นหยอกล้อน่ารักน่ารักเท่านั้น แต่พอเริ่มสนิทใจกันมากขึ้น หรือถ้าแตะแล้วคุณยังบื้อไม่รู้ตัวสักที หลังจากนี้อาจจะมากกว่าแตะก็เป็นได้ เจ็ด เธอพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดูดีขึ้น เวลาผู้หญิงสนใจใครหรือแอบชอบใคร เธอจะพยายามทำให้ตัวเองดูดีขึ้น เพื่อดึงดูดให้เขาเข้ามาสนใจ แน่นอนว่าเรื่องทอดสะพานมันต้องมีอยู่แล้ว แต่เรื่องของเสน่ห์ยังไงยังไงมันก็ขาดไม่ได้ เพื่อให้ฝ่ายชายตกหลุมรักกลับ การดูแลตัวเองให้ดูดีขึ้น สวยขึ้น ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สาวๆมักจะทำเพื่อคนที่เราสนใจ ผู้หญิงมีตรรกะหนึ่งที่เชื่อว่าหน้าตาเป็นปัจจัยพื้นฐานที่สามารถดึงดูดคนที่เราชอบได้ เพราะงั้นนี่แหละ จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาผู้หญิงแอบชอบใครจะต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้น ก็เพราะว่าเวลาไปปรากฏตัวอยู่ต่อหน้าเขา เขาจะได้ประทับใจและไม่มองเมินเราไปยังไงล่ะ ก็จะประมาณนี้ไง ลองสังเกตสาวๆดูหน่อยสิ ถ้าพวกเธอแสดงออกชัดเจนสักขนาดนี้ มันก็ใช่แล้วป่ะ ว่าเธอกำลังแอบสนใจคุณอยู่ อย่าเอาแต่มองว่าเธออ่อย เพราะบางทีสิ่งที่เธอทำกับคุณ เธอก็ไม่ได้ไปทำกับใคร ฉะนั้นคิดเข้าข้างตัวเองสักหน่อยก็ได้ ว่าสาวๆกำลังเอาจริง โอเค?